ที่เมืองนอกเนี่ย Apple AirTag ออกมาแล้วนะครับ หลายคนก็สั่งซื้อมาใช้แล้ว หลายคนเจอปัญหาว่า AirTag เนี่ยมันมีความหนามากเกินไปครับ ใส่ลงไปในกระเป๋าตังค์แล้วเนี่ยมันตุงมากเลย เพราะว่าตัวมันมีความหนาถึง 8 มิลลิเมตร ก็เลยมีคนคิดที่จะพยายามทำให้ AirTag มันบางลงครึ่งหนึ่ง เขาทำยังไงไปดูครับ ผมก็ไม่เคยจับ AirTag ตัวจริงนะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันหนาถึง 8 มิลลิเมตรเกือบเซนหนึ่งนะขนาดนี้เลยนะ เพราะว่าในตัวเขาเองเนี่ยนอกจากจะมีถ่าน 2032 1 อันแล้ว ก็ต้องมี body โค้งๆ ใช่ไหมครับ แล้วใต้ body โค้งๆ ก็ต้องมีแผงวงจรมีแบตเตอรี่อีกนะฮะ มันก็เลยทำให้ หลายคนที่อยากจะเอา AirTag ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์เพื่อป้องกันกระเป๋าตังค์หาย สมมติกระเป๋าตังค์หล่นหรือไปลืมหลุดจากกระเป๋าตรงไหนไปลืมวางไว้ตรงไหน จะได้ตามหากระเป๋าตังค์ของตัวเองได้เพราะว่าน่าจะเป็นของสำคัญนะครับ กลายเป็นว่าใส่เข้าไปแล้วมันตุงครับ กระเป๋าตังค์อยู่ไม่ได้ หนาเกินไป 8 มิลลิเมตรนะฮะก็เลยมีหลายคนบ่นว่ามันน่าจะบางกว่านี้ หรือมีใครทำให้มันบางกว่านี้ได้ไหม เชื่อไหมครับ มีคุณคนหนึ่งครับ ชื่อแอนดรูไงนะฮะเอ๊ะนี่น่าจะเป็นชาวเวียดนามแอนดรูไหนหรือไงอะไรนะฮะแอนดรูไงผู้ใช้ AirTag รายหนึ่งครับ เขาได้ทำการดัดแปลงให้ AirTag ของเขามีความบางลงครึ่งหนึ่ง 8 มิลลิเมตรเหลือ 4 มิลลิเมตรวิธีการทำยังไงรู้ไหมผ่าครึ่งไง <laughs> แงะมันออกมาแล้ว AirTag มันมีอะไรอ่ะ มันก็แบ่งเป็น 2 ส่วนอย่างหลักๆ ก็คือแบตเตอรี่กับชุดแผงวงจร เขาก็เอาไอ้2อันนี้แยกออกจากกัน เอาไปวางบนการ์ดสี่เหลี่ยมใบหนึ่ง ใส่ตัวนี้ ใส่แผงวงจรลงไป ใส่ถ่านลงไปข้างๆ แล้วก็ทำสายไฟเชื่อมหากัน เป็น AirTag แบบการ์ด <laughs> บางลงเหลือไม่ถึง 4 มิลลิเมตรด้วย เขาบอกว่าเขาสามารถรีดให้มันบางลงได้แค่เหลือแค่ 3.8 มิลลิเมตรเท่านั้น นี่ คราวนี้พอเป็นการ์ดปุ๊บ 3.8 มิลลิเมตรก็ไม่หนามากเหมือนบัตรเครดิตสัก 2-3 ใบนะ ซ้อนๆกันก็ยัดลงกระเป๋าสตางค์ใส่อะไรก็ง่ายไปหมดละ มีขนาดความกว้างความยาวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นะฮะคุณแอนดูไงนี่ถือว่าฉลาดมากนะครับเขาลองแงะไอตัวเปลือกด้านนอกของ AirTag ออกมาเนี่ยเขาบอกโอ้ยสบายนะฮะถ้ามันแบ่งมันเป็น2ส่วนอย่างนี้นะก็แยกเลยนะฮะซึ่งการที่เขาจะถอดแผงวงจรออกจากเปลือกมันได้เนี่ยเขาต้องเอาความร้อนมาลนครับ ใช้ความร้อนถึง 150 องศาฟาเรนไฮต์ออกก็ไม่เยอะ 65 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองเอาแอร์ร้อนเป่านะฮะพอเปลือกมันอ่อนตัวปุ๊บก็แกะแผงวงจรออกมาแล้วก็เอาแบตเตอรี่ไปวางไว้ข้างๆแล้วเชื่อมสายไฟสั้นๆนะฮะแค่นี้เอง AirTag ก็บางลงครึ่งหนึ่งแล้วน่าทำเป็นชุด kit ขายนะจริงๆนะถ้ารับทำเป็นชุด kit ขายแล้วก็มีฝาประกบด้านหน้าด้านหลังหน่อยนะโอ้ให้มัน บางเท่านี้เต็มที่ก็ 4 มิลลิเมตรนะโอ้ผมว่า work นะหลายคนน่าจะซื้อขายดีอันนี้เนี่ยไปติดต่อ Apple เลยนะขอเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นคนทำชุด kit ขาย Apple จะยอมไหมอ่ะเอาของเขามาผ่าครึ่งอย่างเงี้ย นะ
ล้ำหน้าโชว์